สวัสดีครับผมพบกับผมนะฮะThe Bird นะฮะ The Bird The Bird วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ห้องของ เพื่อนสาวนะฮะ
No, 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 no.
น้องกิฟต์นะครับผมเนี่ยนี่ หน้าสดหน้าสดนะครับผมอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมาถิ่นบ้านเขาก็จะ alert alert หน่อยนะฮะวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากน้องกิฟต์นะฮะให้
Oh, you
มาทำอาหารให้ทานนะครับผม
stop it.
นี่นะครับผมเน็ตไอดอลคนต่อไปนะฮะเนี่ยนะฮะจำหน้าไว้นะฮะจำหน้าไว้นะ ครับ
I want to clean my room, okay?
จำหน้าไว้นะฮะจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่าเป็นเพื่อนผมนะครับผมก็คุยกับมันไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> นะฮะตอนนี้
Stop it, okay?
เขากำลังจัดเตรียมสถานที่ให้นะครับผมล้างตู้เย็นนะฮะ
Stop it, but I want to clean and I want to private, okay?
ต้อง บอกเลยนะครับเพื่อนผมวันนี้ยังโสดอยู่นะครับผมฝรั่งท่านใดนะฮะหรือนิโกหรืออะไรนะฮะ <laughs> ที่สนใจแบบหญิงแกร่งอย่างนักมวยอย่างนี้นะฮะสามารถติดต่อทักเข้ามา inbox มาหาผมได้นะครับผมนะฮะเพื่อนผมคนนี้เป็นหญิงแกร่งนะฮะดูฮะเลื่อนตู้เย็นได้มือเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับผมวันนี้นะฮะผมนี่เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อน
Oh,
ซื้ออุปกรณ์มานะครับผมว่าจะทำเมนู เรียกสปาเกตตี้หมูสับนะฮะซอสหมูสับนะครับผมจะให้กับเจ้าของบ้านนะครับผมวันนี้
no, it's okay. You can no.
มี feel อยากทำอาหาร ไม่ต้องตกใจนะครับคุยคนเดียวประจำคุยคนเดียวประจำนะครับผมนี่นะฮะก็มาอยู่ที่คอนโดย่านนนทบุรีนะครับผมมาดูบรรยากาศระเบียงข้างนอกกัน นี่นะครับผมติดรถไฟฟ้าเลยนะครับอันนี้ติดไม้แขวนเสื้อนิดหนึ่ง ติดรถไฟฟ้านะครับผมเป็นคอนโดใกล้ๆใจกลางเมืองนะครับไม่ไกลจากใจกลางเมืองเท่าไหร่นะใครสนใจอยากจะมาพักมาอาศัยหรือหาซื้อคอนโดนะครับผมเพื่อนผมเป็นโบรกเกอร์อยู่นะฮะปล่อยเช่าคอนโดอสังหาริมทรัพย์นะครับผมใครสนใจอยากจะได้คอนโดที่อยู่อาศัยตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับให้กิฟต์แนะนำได้นะครับผม
Yeah, can contact me.
สามารถจะพูดไทยได้นะครับเพื่อนผมเป็นคนไทยแต่มันไม่ค่อยพูดไทยไม่รู้เป็นอะไรมานะครับ ติดก่อนยังปกติอยู่นะครับโทษทีนะครับผมเมื่อกี้นี้หลุด โอเคนะ
<laughs>
มาพักหนึ่งได้ครับมันยังไม่หยุดขำเลย
<laughs>
นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันผมจะ ทำขั้นตอนแบบไหนยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีทำขั้นตอนแล้วก็ให้ทุกท่านดูว่าสูตรผมมันทำง่ายครับเป็นสเต็กไม่ใช่สเต็ก เป็นสปาเกตตี้ซอสหมูสับธรรมดาครับซอสมะเขือเทศธรรมดานี่แหละเป็น mix sauce แต่ก็จะมีเทคนิคเสริมเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมเผื่อท่านใดอยากจะไปทำเองกินเองที่บ้านก็เอาสูตรไปทำได้ทำตามได้ไม่ยากครับผมรสชาติดีด้วยโอเคเดี๋ยวเราให้ staff จัดการครัวจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
Okay. Okay.
แล้วเดี๋ยวเรามา ถ่ายขั้นตอนการทำอีก ทีหนึ่งครับผม
Okay, see you everyone.
ครับผม
Bye bye.
เยี่ยม
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
โอเคครับผมหลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผมก็อันดับแรกเลยครับผมมี ปังปังปังมีเส้นสปาเกตตี้นะครับหนึ่งอย่างนะครับมัน กะเอานะครับว่ากินประมาณไหนพอดีถึงอยากต้องการนะครับอันนี้ผมใช้ประมาณกำหนึ่งก็สำหรับประมาณ2ที่นะครับมะเขือเทศนะครับ2ลูกนะครับโดยลูกแล้วก็หัวหอม หอมใหญ่นะครับแล้วก็หมูสับ หมูบดนะครับแล้วก็มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศนี้ผมใช้ประมาณ7ช้อนนะครับผมใช้จริงๆจะมีพริกไทย <coughs> พริกไทยดำ แต่พริกไทยดำไม่ได้เตรียมมานะครับผมก็เลยไม่มีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์จะง่ายๆครับผมเดี๋ยวก็จะเริ่มทำขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเมื่อกี้หยิบอะไรมาวะนี่ใช่ไหม โอเคครับผมมีแม่บ้านเอาของมาให้เฉยนะฝากโปรโมทด้วยนะครับผมอันนี้เป็นสลัดนะครับผมสำหรับใครที่รักสุขภาพนะฮะแล้วก็อยากจะลดน้ำหนัก <coughs> อันนี้ผมทำเองหมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นน้ำซอสด้านบนเป็นซอสซีซ่าสลัดอะไรวะอันนี้เป็นซีซ่าสลัดนะคนที่ต้องการจะลดความอ้วนเป็นพิเศษเลยนะครับผมแล้วก็ ลองมาอันล่างนี่เป็นขนมปังกระเทียมแล้วก็ข้างล่างเป็นผักนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ butterhead ผมใช้เป็น butterhead กับมะเขือเทศผักชีนีนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ ผมเตรียมเอาไว้กินส่วนตัวนี่แหละครับเมื่อกี้เห็นกิฟถือมาก็เลยเอามาลองถ่ายดูนะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งก็สั่งได้นะครับผมทำขายอยู่เหมือนกันครับทำขายอยู่25 บาทโยเกิร์ตน้ำผึ้งอันนั้น45 บาทแต่นี่25 บาทถ้าใครสั่งก็สามารถสั่งมากินได้ดูแลสุขภาพนิดนึงช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยเยอะก็ลองเอาตัวเนี้ยไปกินดูได้ครับ มันก็ทำให้หายหิวได้อะแล้วก็ช่วยทำให้เราเรียกว่าไม่ เปลือง <laughs> ไม่เปลืองแล้วก็อิ่มด้วยอร่อยด้วยนะครับแล้วก็สะดวกนะครับอ้าวโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับผมอันดับแรกครับเตรียมหม้อไว้ก่อนนะฮะหม้อเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเข้าไปนะครับประมาณหนึ่งนะฮะน้ำร้อนนะฮะกิ๊บมันเปิดไงวะโอเคอันนี้เราเปิดเตาแล้วนะครับ อันดับแรกก็ใส่หน่อยนะครับเพื่อจะให้เส้นมันไม่ติดกันเกลือ นี้เราใส่ น้ำซุปมันมีรสชาตินิดหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุป มาใช้ทำอย่างอื่นต่อด้วยนะครับผมหาอย่างอื่นทำก่อนนะครับสรุปไม่มีผู้ช่วยแล้วนะครับผมไม่ต้องไปเล่นนะครับแล้ว โอเคเดี๋ยวระหว่างรอนะครับผมเดี๋ยวก็จะเริ่มบอกขั้นตอนไปก่อนว่าจะเริ่มทำอะไรบ้างก็อันดับแรกเดี๋ยวผมจะใส่เส้นอันนี้นะครับเส้นสปาเกตตี้นะฮะใส่ทิ้งไว้ประมาณปกติข้างเส้นสปาเกตตี้ถุงสปาเกตตี้มันจะมีบอกอยู่ว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับต้มแบบ al dente หรือจะเป็นต้มแบบเขาเรียกให้สุกพอดีเลยก็จะมีอยู่ส่วนเส้นของผม มันจะบอกไว้อันนี้ผมใช้ของเบสฟู้ดนะครับผมมันจะบอกไว้ว่าใช้ประมาณ ไม่ได้บอกครับว่า al dente ใช้เท่าไหร่โอเคกลับมากันต่อนะครับผมน้ำเดือดแล้วนะฮะทีนี้เราจะเริ่มใส่เส้นกันแล้วนะฮะเส้นมาเลยโอ้ยวางตรงกลาง วางกลางแล้วปล่อยนี่อย่างนี้นะฮะมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งเขาไว้อีกประมาณสัก5นาทีให้เส้นมันลงไปหมดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะต้มมะเขือเทศด้วยจะเอามะเขือเทศใส่เข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะลอกเปลือกมันแล้วเราจะไม่เอาเปลือก นะฮะโอเค โอเคครับผมเราต้มไปได้สักระยะหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะหยิบว่าอันนี้ al dente แล้วอันนี้ประมาณ5นาทีเส้นตรงกลางยังแข็งมันไม่นิ่มเกินไปนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นละ ผมเอาขึ้นแล้วมันจะเอาไปน็อกน้ำเย็นนะฮะน้ำเย็นเพื่อจะล็อกเพื่อจะไม่ให้มันอืดไปกว่านี้โอเค อันนี้ผมยังไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะต้มมะเขือเทศอันนี้นะครับผมหั่นตรงตูดไว้อย่างนี้แล้วก็ต้มไปด้วยนะครับเพราะว่าเวลาจะมาใช้ทำน้ำซอสมันจะทำได้ง่ายกว่ามะเขือเทศไปสับให้มันละเอียดเละๆอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้เวลาทำซอสมันจะละลายง่ายขึ้น โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาให้ ผู้โชคดีนะฮะทานแล้วบอกรสชาติอาหารว่าโอเคไปนะครับ
น้องน้องอย่าถ่ายพี่แบบ
ไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทันแล้วเปิดหัวคลิปมาก็เต้นอยู่คนเดียวแล้วฮะโอเคครับผมรสชาติลองชิมหน่อยว่ามันจืดไปไหมหรือว่ามันกำลังดี
เอ๊ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับบรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
ปกติจะไม่ทานอะไรที่มันเป็นแบบซอสทุกคนฝีมือดีมาก
ให้กี่คะแนนครับผมผ่านผ่าน
ให้ 100 คะแนนเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับ ถือว่าวันนี้นะครับผมประสบความสำเร็จนะครับผมจริงๆจริงๆผมจะมี challenge ด้วยนะฮะ ถ้ามาทำครัวบ้านเขาแล้วมันไม่อร่อยจะให้เจ้าของบ้านทำโทษนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้ตั้งไว้ไม่ได้ตั้งราคาไม่ได้ตั้งไอ้นี่ไว้นะฮะไม่ได้ตั้งโจทย์เอาไว้ก็อร่อยก็โอเคความสุขของคนทำคือ ความสุขของคนกินคือความสุขของคนทำนะครับผมยังไงก็ฝาก
ดูหน้าค่ะดูหน้า
ติดตามผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะ มีเมนูอะไรที่มันแปลกๆแล้วก็ไปลุยที่ไหนกันอีกไปซนที่ไหนอีกนะครับผมยังไงฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับจำหน้าผมไว้ก็ได้ครับชื่อเบิร์ด นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดทุกอย่างเลยครับกดสวิตช์กดอะไรมันมีอะไรให้กดกดและฝากแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมอาจจะไปลุยครัวบ้านใครต่อโอเควันนี้ฝาก ภาพสวยๆไว้กับ เจ้าของบ้านนะครับผมคุณกิฟต์อสังหานะฮะ ตอนนี้เขากำลังจะรวยเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศแล้วนะครับฝากติดตามคุณกิฟต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านล่างนะครับท่านใดอยากจะสนใจก็สามารถทักมาถามคุณกิฟต์ได้นะครับผม
ค่ะ ร้านกินใส่เป
บ๊ายบายโอเคขอบคุณมากครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย